สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุทรสงครามนิวส์ ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้เรามีข่าวสารต่างๆ มากมาย ส่วนจะมีข่าวสารอะไรบ้างนั้น เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม จัดให้มีการบูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล โดยมีนายขจร ศรีชวโนทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธาน ปล่อยเรือตรวจการคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล โดยมีนางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม กล่าวรายงานณ ท่าเทียบเรือวัดช่องลม ตำบลบางปก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม จากการตรวจเรือทั้งสามลำ ปฏิบัติถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก แรงงานอันเป็นกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ พร้อมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้ลูกเรือทราบ วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางสาวนิตยา จิระรัตนสัจพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการชูธรรมนำชีวิต จังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม ดำเนินการชูธรรมนำชีวิต กิจกรรมประกอบด้วย การทำบุญตักบาตร การไหว้พระ การสวดมนต์ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การสมาทานศีล การถวายสังฆทาน การบรรยายธรรม การเจริญจิตตภาวนา ณ วัดป้อมแก้ว ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายขจร ศรีชวโนทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นายโกศล อินทรดิต นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมกิจกรรมผู้ว่าสัญจรจังหวัดสมุทรสงคราม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบูรณาการร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ร่วมแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวจังหวัดสมุทรสงคราม ทั่วทุกพื้นที่ อีกทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ระหว่างส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาสังคมในจังหวัด ณ เรือนจำกลางจังหวัดสมุทรสงคราม ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมี นายขจร ศรีชวโนทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธาน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสังกัด เข้ารับการตรวจราชการตามประเด็นการตรวจราชการของนางสาว ปรียานันท์ ลิขิตสาร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ผลการใช้จ่ายงบประมาณ การดำเนินงานตามตัวชี้วัด ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน และนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ติดตามการดำเนินงานตามภารกิจที่สำคัญของกรม และตรวจประเมินโครงการยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงาน และข้อเสนอแนะต่างๆ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในสัปดาห์นี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในสัปดาห์ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ